ท่านต่อวัน
Shop to rid misfortune.
ก็เหมาะสำหรับการถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ
The zodiac signs facing misfortune
นะครับ
ลุ้นเพียงช็อปครบ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปสุทธิรับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกงหนึ่งที่นั่งหนึ่งสิทธิ์ต่อท่านต่อวัน
Shop for prosperous fortune. Fly free to Hong Kong without lucky draw. Just shop for fifty thousand baht or more.
จะพาไปชมบรรยากาศนะครับที่
Get a round-trip flight ticket from Bangkok to Hong Kong.
ลานน้ำพุนะ ครับ ว่าช่วงกลางคืนบรรยากาศ คึกคักขนาดไหนนะ
One seat,
ครับ
one right person per day.
Kingdom of Luck Parade พบกับพาเหรดสุดเฮงพรมแดงนำโชคแจกรางวัล Lucky Rich Fan
ทางเข้าด้านหน้านะครับ ก็จะข้ามสะพานสีแดงนะฮะ สะพานมงคลด้านหน้านะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่งานด้านในนะครับ
Lucky Wish Fan. When shopping for three thousand five hundred baht or more,
ข้างในก็ถือว่าบรรยากาศ เย็นวันศุกร์นะครับ
get a free fan representing
ก็คึกคักพอสมควรอยู่นะครับ
personalized Limited one hundred fans per day.
ไม่ถึงกับเงียบเหงาทีเดียวนะฮะ
Golden Wish เมื่อช็อป ห้าพัน บาท
Or more.
ร้านแรกก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับ
Silver golden wreath for your fans too.
ชื่อร้านพาข้าวเหนียวนะฮะ
Yesterday
สนนราคานะครับ
gift vouchers worth five hundred, three hundred, two hundred baht.
ร้านที่สองเป็นร้านเฮงหอยทอดนะครับ เฮงหอยทอดชาวเลนะฮะ ก็จะดูเป็นงานอาร์ตไปเลยนะครับ
ใช่โรงเรียนปิดไงพี่เลยไปรับมา พี่เลยไปรับมา รับมาช่วยที่ร้านไงพรุ่งนี้อ่ะ
ก็ดูท่าทางจะกรอบอร่อยนะครับ เมนูแนะนำนะครับก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ลองเลือกดูได้นะครับออรั่วผัดไทยกุ้งสดหรือว่าหอยแมงภู่ทอดผสมนะครับ เนื้อปูทอดกรอบก็มีนะครับ ส่วนราคานะครับก็ลองดูกันได้นะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถเลือกเมนูได้หลากหลายนะครับ การันตีความอร่อย
ไม่ใส่ตัวไหม หายเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทำไมโตเร็วจังพี่
โตเร็ววะ
เยอะเลยอ่ะ อะไรนะ เอาเป็นอะไรไม่
ถัดมาจะเป็นร้านคั่วไก่นะครับ มีน้องสองคนเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ น่ารักน่าชัง
ลูกไอ้เขาคนนี้ลูกไอ้เขา
<laughs> ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีบริเวณที่นั่งพักทานนะครับนั่งพูดคุยกันนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ถึงกับร้อนนะครับประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศานะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านฮอตฮิตของงานนะครับสุกี้พรสิรินะครับ ด้านหลังนะครับเชฟก็จะปรุงสุกี้กันอย่างน่าอร่อยนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับอาหารน่าอร่อยนะครับสำหรับสุกี้พรสิรินะครับก็จะมีพ่อครัวนะครับปรุงกันอยู่สองท่านเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นก็หอมฉุยนะครับใครที่ผ่านมาทางแถวรางน้ำนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้านสุกี้พรสิรินะครับ สามารถสั่งไปทานที่บ้านก็น่าจะได้นะครับ บรรยากาศ การทำงานนะครับ งานตรุษจีนนะครับคิดว่าน่าจะปิดประมาณสามทุ่มนะครับ ก็เลิกงานนะครับหรือว่าช่วงพักผ่อนนะครับเย็นๆค่ำๆนะครับ แวะมาเดินหาอะไรอะไรอร่อยๆทานนะครับในงานเทศกาลตรุษจีนคิงเพาเวอร์นะครับ แต่พาไปชมโซนอื่นกันต่อนะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยแสงสีเหมาะกับการถ่ายคลิปถ่ายภาพมากๆนะครับ ร้านนี้ร้านตั้งใจย่างนะครับเป็นร้านมิชลินนะครับ ก็ราคาก็จะราคามิชลินนิดนึงนะครับ หลังถัดมาจะเป็นร้าน Pork Daddy นะฮะ ก็จะเป็นร้านหมูหมูย่างหมูปิ้งนะครับ เป็นออกแนวบาร์บีคิวนะครับ นอกจาก
มีโปรโมชั่นด้วย
บาร์บีคิวนะครับ ก็จะมีเมนูข้าวด้วยนะครับ
เอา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 สองชุดเลยครับ ไปไปฝาก
สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดและสแกนนะครับ
ไปฝาก ญาติก็ดี
ร้านถัดมาจะเป็นร้านยำตะโฟนะครับ ก็จะเป็นแนวก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ ส่วนเมนูหลักๆนะครับ ก็ดูได้ตามคลิปเลยนะครับ จะมีทั้งหมี่คลุกนะฮะบะหมี่นะครับ แมงกะพรุนลวกนะครับ สามารถโทรได้นะครับ โทรสอบถามโทรสั่งนะครับ จะพาไปชมโซนต่อไปนะครับ ถัดมาจะเป็น Wok Master แล้วก็เผ็ดมาร์กนะฮะ
ขอบคุณครับ พี่อย่าลืมนะ ครับผม
ก็จะเป็นร้านดังทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นร้านผัดกะเพรานะครับ ส่วน Wok Master ก็จะเป็นร้านแนวเส้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกเปาะเปี๊ยะนะครับ ของทานเล่นนะครับ เราก็เก็บเมนูราคามาให้ดูนะครับ ถัดมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นร้าน snack นะครับ ร้านกุยช่ายนะฮะ แล้วก็ร้าน Little Hideout Little Hideout นะครับ ถัดมาจะเป็นร้านผักกาดเบเกอรี่นะครับ ซึ่งปิดไปแล้ว ไทยเทสก็มาตั้งร้านเครื่องดื่มนะครับ ประตูเข้าห้างนะครับ ก็จะเป็นประตูหนึ่งนะครับ โอ้บนเวทีนะครับก็จะเป็นแสงสีเสียงอลังการนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีโต๊ะนั่งนะครับสามารถนั่งทานของอร่อยได้นะครับ ก็จะมีจุดเล่นเกมนะครับจุดแรกของสมนาคุณต่างๆนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ถัดมาเป็นร้านของหวานนะครับอลิสคาเฟ่นะฮะ ก็จะเป็นพวกชิฟฟ่อนนะครับแล้วก็เป็นพวกในแนวขนมเค้กนะครับ ร้านขนมเบื้องปิดซะแล้วนะครับ
เมื่อช็อปสินค้าครบหนึ่งหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปสุทธิ
ก็มีข้างๆก็จะเป็นร้านขนมหวานนะครับชื่อร้านรสนวลนะครับ
รับสิทธิ์เลือกร่วมกิจกรรม Level Up Your Luck
ก็ยังเปิดอยู่นะครับ
เสริมคิ้วปังรับความเฮงเสริมโหงวเฮ้งเสริมทรัพย์
Prosperity,
ช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
enhancing fortune, love, and
ร้านรวงต่างๆก็เริ่มทยอย ปิดบ้างแล้วนะ
or my luck color to find your luckiest personal color to boost fortune and charm.
ครับ ก็จะมีร้านเพนนีร้านน้ำเต้าหู้นะครับ
ลัคกี้มาร์เก็ตอร่อยเด็ดกินเฮงกับร้านอาหารชื่อดังในตำนานที่มาร่วมออกบูธอาทิสุกี้พรสิริร้านสุกี้สุดฮิตติดกระแสแห่งย่านอารี เห็ดมาร์ทหนึ่งใน wish list ของคนจีนเมนูโดดเด่นเพียงหนึ่งเดียวของที่นี่คือกระเพราที่พัฒนาสูตรมานานกว่าหนึ่งปีเต็ม คั่วไก่ไอ้เคราเจ้าสู่ถนนเยาวราช
เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะฮะ สองห้าหกแปด นะครับเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นะครับ
รางวัลมิชลิน
ก็มีความคึกคักในระดับหนึ่งนะครับ
การย่างเตาถ่านตามเทคนิคโบราณอย่างพิถีพิถัน
ตรงบริเวณลานน้ำพุนะครับก็มีโต๊ะเล็กๆน้อยๆนะครับ
จากราชบุรี
แล้วก็โซนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นโซนสำหรับการไหว้เจ้านะครับ
จนใจฟู
บรรยากาศก็ แอบหลอนๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมาไหว้ช่วงค่ำๆนะฮะ สามสี่ทุ่มนะครับคิดว่าน่าจะขลังนะครับ
ป๊อกแดดดี้ขาหมูพะโล้และหมูปิ้งสูตรเฉพาะรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยนุ่มละมุน ด้วยสูตรร้านจากเชฟขนมหวานชื่อดังที่เคยเป็นกรรมการตัดสินในรายการท็อปเชฟขนมหวานกับเชฟเพนนีเชฟตัวแม่สายขนมหวานดีกรีขั้นเทพที่เคยทำขนมถวายราชวงศ์อังกฤษเป็นต้นณบริเวณลานน้ำพุ
ก็จะมีเทพเจ้าหลายองค์เลยนะครับมาให้ แขกผู้มีเกียรติหรือว่าลูกค้าต่างๆนะครับ
ตั้งแต่เวลา
ได้เข้ามาสักการะนะครับบูชานะฮะ
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
Lucky Market. Delicious, eat for luck, with famous legendary restaurants joining the event,
ก็จะมีการเล่นแสงสีเสียงนะครับ
such as Suki Porn Siri,
สวยงามตาม ท้องเรื่องนะ
the hippest Suki restaurant in the Ari area trend.
เหมาะกับการ มาถ่ายภาพนะครับ
Pet Ma, one of the wish lists of Chinese people.
ถ่ายคลิป ถ่ายภาพ ถ่ายติ๊กต็อก ต่างๆนะครับ
The only standout menu here is the basil stir-fry that took over one full year to develop the recipe.
บน เวทีก็ขึ้นไปเดินเล่นได้นะครับ
Khua Gai Aiklao, winner of the Spoon two Golden Spoons Award, the top Thai street food ranking show. Heng Hoi, outstanding with the meticulous ancient charcoal grilling technique. Pakad Bakery, the famous Ratchaburi dessert shop, the ultimate mini bread with minimal Cantonese custard, soft filling for a fluffy heart.
ใน งานก็จะมีการโปรโมทร้าน ต่างๆนะครับ
Nam Dao Hu, the first famous soy milk shop on Plang Nam Road, the first soy milk cafe in Yaowarat, traditional recipe soy milk.
ส่วนด้านหลัง ของงานนะครับ ใกล้ๆเวทีก็จะมี
Pork Daddy's, exclusive recipe braised pork leg and grilled pork.
Fortune Treasure นะครับเป็น ห้อง เอ่อ จอ
Well-rounded flavor,
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
fragrant, delicious, soft and tender with a secret recipe.
จอแสง สีนะครับ เหมาะกับการเข้ามาถ่ายคลิปนะครับ
Alice Cafe, the hottest online famous chiffon cake shop. The latest new menu, pork floss salad chiffon cake.
เป็นเรียกว่าเป็น ห้องลับดีกว่าครับห้องลับ ก็จะมี คนกำลังถ่าย
Chef Penny,
คลิปถ่ายภาพอยู่นะครับ
the shop of the famous dessert chef who's
ห้องลับนะครับ ห้องเก็บสมบัตินะครับ Fortune Treasure นะฮะ ก็จะอยู่ด้านข้างๆนะครับ มันอยู่ห้องข้างหน้าเนี่ย ห้องนี้คือห้องลับนะครับ ที่บอกว่าเป็นทีเด็ดเลยนะฮะ ของงานเทศกาลตรุษจีนที่ King Power นะครับ ใครที่มานี่ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าข้างในสวยมากนะฮะ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับ เหมาะกับการมาถ่ายนะครับ ถ้าไปที่อื่นนี่เสียเงินนะฮะ เข้าไปถ่าย โอ้ ไอพี่โอม <laughs> ก็จะเป็น จะเป็นจอนะครับ ภาพก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้งมุมสูงมุมต่ำมุมข้างมุมเงยได้หมดเลยนะฮะ ถ้าใครที่มางานตรุษจีนนะครับ และไม่ได้เข้าไปห้องลับมหาสมบัตินะครับ ถือว่าพลาดมากเลยนะครับ ก็จะเป็นห้องที่ไม่ได้คนไม่ได้แออัดเลยนะครับ เพราะว่าคนที่มาเดินงานนี้ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็มีงานถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ งานนี้ฟรีนะครับ ถ้าท่านมาแล้วท่านไม่ช้อปปิ้งไม่ทานอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มานั่งเล่นมาเดินเซลฟี่นะครับ เก็บบรรยากาศได้นะครับ แสงสีตามจริงนะครับ งานเปิดตั้งแต่สิบประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงสามทุ่มเลยนะฮะ เราเก็บบรรยากาศของช่วงหัวค่ำวันศุกร์นะครับ เวลาประมาณสักสองทุ่มนะครับ มาฝากนะครับ ว่ามีความคึกคักมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับงานเทศกาลตรุษจีน สองห้าหกแปด นี้นะครับ ของอร่อยก็ยังรอท่านอยู่นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ King Power จัดบ่อยมากเขาบอก
ติดไหมครับ
ของไทยเทสับนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มบริการนะครับ แล้วก็จะมีร้านไอติมอยู่ด้านข้างนะครับ สนนราคาของแอลกอฮอล์นะครับ ก็ไม่ได้แพงนะครับ มานั่งทานเบียร์คราฟต์เบียร์สิงห์เบียร์ช้างต่างๆก็ได้นะครับ จำหน่ายตามเวลานะครับ ในงานนะครับก็มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ สามารถมาชิลๆในงานได้ก่อนที่ช่วง อากาศหนาวจะค่อยๆหายไปนะครับ ร้านค้าก็มีมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ร้านเลยนะครับ น่าจะเพียงพอต่อการ นั่งทานมื้อสบายๆของท่านนะครับ กลิ่นนี่จะหอมมากเลยนะครับ ในโซน อาหารนะครับ ก็เรียกว่าเก็บบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนช่วงค่ำคืนนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ พอปากหอมคอนะครับ หากว่าท่านผู้เอ่อถ้าท่านชมแล้วถูกอกถูกใจนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ก็จะขอบพระคุณมากๆนะครับ หรือถ้าผ่านมาแถวอนุสาวรีย์ชัยรางน้ำนะครับ ก็ลองมาเดินเล่นในงานได้นะครับ งานนี้เข้าชมฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ บริเวณด้านหน้าของห้างนะครับ ก็จะมีการตกแต่งไฟประดับนะครับ ให้เหมาะกับเทศกาลนะครับ เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่มีติดไฟเนี่ย
มามามาพูดไปนะ ครับ โอ้ยเราคนตัวไทยกล้าครับ แจกมาเนี่ยขอขอไปเนี่ย
จะเป็นไฟประดับนะครับ โซนฝั่งหน้าถนนรางน้ำนะครับ